สวัสดีครับ ผมเบนนะครับ จากร้าน Brown Cafe นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่นิมมานเหมินซอยเก้านะครับ แล้วเรายังมีสาขาที่กรุงเทพอีก แปด สาขานะครับผม ร้านเราเป็นร้านขายเครื่องดื่มแล้วก็ขนมหวานนะครับ โดยเน้นไปที่ชานมไข่มุกครับ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะเน้นเพื่อสุขภาพครับผม โดยที่เมนูแนะนำของเรานะครับจะเป็น milk tea ครับ แล้วก็ Brown Sugar Pearl with Milk แล้วก็ยังจะมีขนมหวานนะครับ ชื่อว่า Brown Signature ครับ เป็นขนมหวานประเภทน้ำแข็งใสเพื่อสุขภาพครับผม ร้านเราเน้นหลักไปที่สุขภาพนะครับ เพื่อสุขภาพ สำหรับทุกเพศทุกวัย และเรายังเน้นเรื่องของดีไซน์ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านหรือว่าแพ็กเกจนะครับ รวมไปถึงยูนิฟอร์มของพนักงานความอบอุ่นนะครับ เหมือนเราได้มาทานขนมที่บ้านของเรานะครับ โดยที่เหมือนลักษณะมีความอบอุ่นเหมือนแม่ทำอาหารทำขนมหวานทำจากใจ แล้วก็คุณภาพแบบที่แม่ทำให้กับลูกทานนะครับ เรามีระดับความหวานให้ลูกค้าเลือกหลายระดับแล้วแต่ความชอบนะครับ แต่หลักๆของเราแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้เน้นหวานมากครับผม นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีขนมหวานที่สามารถ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะครับ สามารถทานร่วมกันได้นะครับ คือจริงๆแผนของเรานะครับ คือปีนี้เราอยากจะมีการเพิ่มทั้งจำนวนสาขานะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ ก็ยังไม่ได้ worst ตามที่คาดครับ แต่ว่าก็ใกล้เคียงครับผม ผมก็มองในกรณีที่แย่ไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ายอดขายเราจะต้องตกอย่างมากแน่นอนนะครับ แต่ยังไงแล้วเนี่ยเราเราก็ทำใจนะครับที่จะรับเรื่องตรงนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะหาช่องทางที่ทำยังไงให้เราอยู่รอดนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นแบบนี้ครับ เพื่อเพื่อที่จะให้ธุรกิจเราเนี่ยอยู่รอดเป็นคิดแบบนี้เป็นหลัก ยอดขายเราจะมาจากช่องทางหน้าร้านครับผม Delivery ก็จะรองลงมา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องขยายช่องทางการจัดจำหน่ายครับ คือจะมีแค่หน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้ครับ คือเราต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ ช่องทาง Delivery ด้วย แน่นอนนะครับเรื่องแรกอ่ะพฤติกรรมผู้บริโภคต้องเปลี่ยนไปแน่นอนนะฮะผมคาดว่า เรื่องของความสะอาดความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพเนี่ยครับจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญมากๆซึ่งเราเองก็ได้เตรียมรับมือกับ ปรับตัวกับเรื่องพวกนี้นะครับโดยโดยเราก็จะเน้นไปที่เรื่องแรกก็คือเรื่องของแพคเกจจิ้งนะครับก็คือเวลาเรามีการส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเราก็มีการออกแบบแพ็กเกจใหม่ นะครับให้มีความปลอดภัยมิดชิดง่ายต่อการขนส่ง เวลาถึงมือลูกค้าแล้วเนี่ยครับลูกค้าก็ มีความมั่นใจที่จะบริโภคหรือว่า รับสินค้าของเรานะครับผม